สวัสดีค่ะ โตแล้วก็ยังชอบฟังนิทานนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าปลายทางที่หายไปค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ ในดินแดนที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และลำธารใสสะอาดค่ะ มีหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ชื่อพิมพ์ เธอได้ยินมาว่าณใจกลางป่าลึกลับนะคะ มีเส้นทางแห่งความสุข ซึ่งจะนำพาผู้ที่ค้นพบไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ พิมพ์อยากจะไปที่เส้นทางนั้นมากเลยค่ะ เธอจึงออกเดินทาง เช้าวันหนึ่งนะคะ พิมพ์มาหยุดอยู่ตรงหน้าทางแยกที่มีป้ายบอกทางสี่ทาง ทางแรกดูเหมือนจะเป็นถนนที่กว้างและปูด้วยอิฐเรียบ แต่เต็มด้วยฝุ่นและเสียงอึกกระทึก ทางที่สองนะคะ เป็นทางเดินที่คดเคี้ยวและปกคลุมด้วยเถาวัลย์ดูรกร้างค่ะ แต่มีกลิ่นดอกไม้ป่าหอมเย็นโชยมา ทางที่สามเป็นทางที่เต็มไปด้วยหินขรุขระ แต่มีเสียงนกร้องเพลงเจ้ยแจ้วตลอดเส้นทาง ส่วนสุดท้ายดูเหมือนจะเป็นทางเดินธรรมดาธรรมดาที่ไม่น่าสนใจอะไรเลยค่ะ พิมพ์นะคะมองไปรอบๆค่ะ ลมหายใจอุ่นๆของเธอพ่นออกมาเป็นไอสีขาวจางๆ ในอากาศยามเช้าที่หนาวเหน็บ เธอรู้สึกสับสนและหวาดกลัว ถ้าเลือกผิดล่ะ เสียงเล็กๆในใจของเธอดังขึ้น เส้นทางที่ถูกต้องมีแค่ทางเดียวเท่านั้น เธอจึงได้แต่ยืนนิ่งอยู่กับที่ ปล่อยให้ความกลัวตึงเธอไว้ ระหว่างที่พิมพ์กำลังสับสนอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงนุ่มนวลหนึ่งดังมาจากต้นไม้ใหญ่ เส้นทางที่ถูกต้องไม่ได้มีแค่ทางเดียวหรอกนะไอ้หนูน้อย พิมพ์หันไปมองตามเสียง ก็เห็นนกฮูกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ ไม่มีเส้นทางไหนผิดทั้งหมดหรอก เพราะทุกเส้นทางมีบทเรียนซ่อนอยู่ คำพูดของนกฮูกทำให้พิมพ์ฉุกคิด เธอจึงตัดสินใจลองเดินไปตามทางที่สองที่ดูรกร้าง แต่มีกลิ่นหอมดอกไม้หอมอบอวล เธอเดินทางไปเรื่อยๆจนพบกับดอกไม้ป่าที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน และได้เรียนรู้ว่าความงามมักซ่อนอยู่ในที่ที่ถูกละเลย จากนั้นเธอก็เปลี่ยนไปเดินตามทางที่สามซึ่งเต็มไปด้วยก้อนหินมากมาย เธอได้ค้นพบบางอย่างในความยากลำบาก แต่ก็พบกับความอุตสาหะของตัวเองที่เพิ่งได้เรียนรู้ว่าเธอแข็งแกร่งกว่าที่คิด และเส้นทางสุดท้ายที่ดูธรรมดาธรรมดานะคะ พิมพ์ก็พบว่ามันคือทางที่ปลอดภัย และทำให้เธอได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายที่สุด สุดท้ายค่ะ พิมพ์ก็พบว่าเธอไม่ได้ค้นพบเส้นทางแห่งความสุข เพียงทางเดียว แต่เธอได้ค้นพบความสุขในทุกๆเส้นทางที่เธอได้เดินไป การหลงทางไม่ใช่เรื่องผิดพลาดค่ะ หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางที่ทำให้เธอได้รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง เป็นยังไงบ้างคะ นิทานเรื่องนี้ทำให้คุณได้ไอเดียอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างไหมคะ ลองเอาไปปรับดูกับชีวิตของคุณนะคะ คิดว่าคุณน่าจะเริ่มเข้าใจการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ ทุกอย่างประสบการณ์มักจะสอนเราให้เราเติบโต ให้เราเรียนรู้และรู้จักการใช้ชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาทุกๆคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ